คนดู pizza hut แบบ ในที่สุดของที่ผมจะได้มานะครับทุกคน pizza hut นั่นเอง นะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะครับ Thanakrit Channel สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมแอสลากิ Channel เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรา จะมากิน pizza hut กันนะเด็กสมัยนี้น่าจะหายากอยู่นะ เพราะว่าเด็กสมัยก่อนหาง่ายมาก นี่ทุกคนดู pizza hut แบบ ชิ้นใหญ่นะและได้เยอะด้วย แป้งบางกรอบ ก็เหนียวนุ่มด้วย คนดูถาม โอ้โหเยอะมาก แล้วผมจะกินหมดไหม อร่อยนะทุกคน โอ้ คนที่ดูคนที่ ดูกลางคืนห้ามดูเด็ดขาดนะครับทุกคน ห้ามดูเด็ดขาดนะ เพราะว่าพิซซ่าฮัทมันหายากนะทุกคน แต่ช่างนะกิน อะไรแทนพิซซ่าได้เป็นพิซซ่าของมันมีอะไรพวกนี้ได้ นะครับ กินต่อ ผมว่าชิ้นหนึ่งพอละ ไหนเขาผมกินคำอีก ที่เหลือ ขึ้นครับทุกคน อืม ไม่รู้ อันสุดท้ายอันนี้ครับข้อสุดท้ายนะครับทุกคน อืม เออถือว่าอร่อยนะ อร่อย อืม เคยกินครั้งแรกนะทุกคนเนี่ยนี่คืออร่อยมาก ได้เยอะมากนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นถาดกลางนะ แต่ถาดพิซซ่าคอมเมนน่าจะ อันนี้น่าจะได้ประมาณสิบชิ้น แต่พิซซ่านี้น่าจะได้หกชิ้นนะทุกคนก็โอเคนะก็ขอจบ อี พี เท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็รวมคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ